นะการที่มันขึ้นไปคือมันได้รับพลังงานมา แต่ตอนมันตกกลับลงมามันจะปล่อยพลังงานออกมาค่าหนึ่ง ซึ่งพลังงานตัวนั้นแหละก็คือแสงหรือสเปกตรัม
อยากเจอกันบ่อยๆ ติวสนุกได้สาระและความรู้ search เลย MU TUTOR อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งตรงนี้นะครับ ไลค์และแชร์ให้เราด้วยเนาะ
แบบจำลองอะตอมแบบที่สี่นะครับคือแบบนีลส์โบ คนนี้เนี่ยค่อนข้างเปลี่ยนนะ เปลี่ยนโลกคนหนึ่งเหมือนกัน <laughs> นะรัตฟอร์ดว่าเปลี่ยนแล้วใช่ไหมบวกกระจุยตรงกลางนะครับได้รับคำตอบไปเรียบร้อยนะเห็นเนี่ยนีลโบศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของสเปกตรัมแล้วก็ confirm มาเลยอ่าเขาเรียกสรุปมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่า สเปกตรัมที่เกิดขึ้นนะเกิดจากการที่อิเล็กตรอนครับเปลี่ยนระดับชั้นพลังงาน ก็เลยกลายเป็นว่าแบบจำลองอะตอมของนีลส์โบคือนิวเคลียสอยู่ตรงกลางใช่ไหมอิเล็กตรอนที่โคจรอยู่รอบเนี่ยนะครับลักษณะการโคจรเป็นระดับชั้นโอเคนะเป็นระดับชั้นขอบเขตของพลังงานไล่ไปเรื่อยๆนะครับการที่อิเล็กตรอนมัน transition state คำว่า transition คือเปลี่ยนแปลงถูกไหมเปลี่ยนแปลงระดับชั้นพลังงานเนี่ยขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยนะครับนะการที่มันขึ้นไปคือมันได้รับพลังงานมา แต่ตอนมันตกกลับลงมามันจะปล่อยพลังงานออกมาค่าหนึ่งซึ่งพลังงานตัวนั้นแหละก็คือแสงหรือสเปกตรัมทีนี้การทดลองการดูสเปกตรัมของเขานะก็คือเอาไฮโดรเจนแก๊สนะครับมาอัดอยู่ในหลอดตรงนี้นะครับแล้วก็อัดเสาไฟฟ้าเข้าไป นะก็คือให้พลังงานเข้าไปนั่นเองครับเมื่อให้พลังงานเสร็จปุ๊บเนี่ยนะโอเคหลอดตรงนี้ก็จะเรืองแสงออกมาเห็นไหมเหมือนเราเผาอ่ะเหมือนเผาถ่านอย่างเงี้ยถ่านก็จะเป็นเปลวไฟขึ้นมานึกออกไหมครับนะแต่นี่เป็นการอัดเสาไฟฟ้าเข้าไปเนาะจนมันเรืองแสงออกมาได้พอมันเรืองแสงออกมาแล้วเนี่ยนะครับเขาใช้สลิตนะสลิตคือตัวคัดเลือกคัดกรองแสงเพราะแสงเวลามันเปล่งออกมาก็คือเปล่งสามร้อยหกสิบองศาเลยถูกไหมนะเป็นทรงกลมออกมาใช่ป่ะนะครับสลิตคือตัวที่เลือกแถบแสงนั่นเองนะครับเหมือนเหมือนอุลตร้าแมนใช่ป่ะรู้จักไหม ยอดมนุษย์ใช่ไหมเออที่แบบว่าปล่อยลำแสงปี๊ดตรงนี้นะครับถูกไหมอ่าเนี่ยปล่อยลำแสงออกมาเฉพาะร่องแขนถูกไหมนะไม่ได้เปล่งออกมาเป็นสามร้อยหกสิบองศานึกออกป่ะเออนะครับให้ออกมาเส้นเดียวนะหลังจากนั้นครับเอามาใส่ปริซึมนะปริซึมครับทำหน้าที่ในการหักเหแสงเพื่อเราจะดูว่าเฮ้ยในในในลำแสงที่มันออกมาเส้นเดียวเนี่ยนะมีแสงสีอะไรอยู่ในนี้บ้างเออหลักการหักเหแสงอันนี้ในฟิสิกส์ใช่ไหมนะครับที่มันจะสีต่างกันค่าพลังงานต่างกันก็จะแยกเส้นออกไปปรากฏว่าเฮ้ยเห็นออกมาสี่เส้นครับของไฮโดรเจนก็จะมีสีม่วงสี blue สี blue นี่สีอะไรสีครามสีฟ้าใช่ไหมนะครับสีออ blue green นะสองเส้นนะครับแล้วก็สีแดงเส้นหนึ่งนะครับซึ่งไอแถบตัวนี้นะครับแต่ละธาตุธาตุแต่ละตัวที่เอามาเนี่ยนะไฮโดรเจนเป็นแบบนี้ถ้าเอาโซเดียมมาคือธาตุอื่นก็ค่าสเปกตรัมก็จะแตกต่างกันไปนะครับโอเคไหมทั้งนี้ทั้งนั้นเกิดจากการเปลี่ยนชั้นของอิเล็กตรอนนะครับก็คือ transition state นะครับอืม เปลี่ยนชั้นพลังงานของอิเล็กตรอนนั่นเอง ตอนที่อิเล็กตรอนอยู่ชั้นล่างสถานะพื้นนะ อันนี้สถานะ ground เห็นนะ ground state นะครับ ไปอยู่สถานะกระตุ้นครับ สถานะกระตุ้นคือ excited state excite excite แปลว่าตกใจใช่ไหม <laughs> เนาะ เป็นสภาวะที่อิเล็กตรอนกำลังตกใจนึกออกไหมตอนแรกอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างนะ ก็ไม่มีอะไรจริงป่ะนะครับ ได้รับพลังงานมา ก็คือเราอัดศักย์ไฟฟ้าเข้าไปถูกไหมนะครับ อัดศักย์ไฟฟ้าเข้าไปปุ๊บ มันก็จะวิ่งอยู่ชั้นบนแล้วถูกไหม อิเล็กตรอนมันร้อน มันอยู่ชั้นกระตุ้นถูกป่ะ วิ่งไปวิ่งมานะครับ เมื่อมันเย็นลงไหมมันก็ต้องตกกลับลงมานะครับ แล้วก็คายพลังงานออกมาค่าหนึ่งในรูปของสเปกตรัมนะครับ ก็ทีเนี้ยที่มันมี สี่ เส้น เพราะการตกกลับออกมามี สี่ แบบ แต่ละธาตุมีการตกกลับมาไม่เหมือนกัน ทีนี้อ่ะเขาก็มานั่งคำนวณดูปุ๊บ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 ปรากฏว่าก็ได้เป็นแผนภาพนี้ออกมา ว่าการตกกลับแต่ละระดับชั้นพลังงานจะมีแสงสีอะไรโผล่ออกมาบ้าง เห็นนะ อันนี้คือชั้นล่างสุดครับ ชั้น n เท่ากับหนึ่งเออ ชั้นล่างสุดนะ n เท่ากับหนึ่ง หรือเขาใช้สัญลักษณ์ว่าตัว k ครับ ชั้น k เป็นชั้นแรก แล้วก็ไล่ขึ้นไป ชั้น n เท่ากับสอง ชั้น L n เท่ากับสาม ก็คือชั้น M นะ n เท่ากับสี่ ชั้น N ถูกไหม K L M N O P Q R S T ไปเรื่อยๆ N เท่ากับสี่ N เท่ากับห้า หก เจ็ด และแปด ซึ่งพอวัดค่าพลังงานออกมาดูแล้วเนี่ยนะ เราจะเห็นเลยว่าชั้นแรกๆเนี่ย ชั้นหนึ่งกับชั้นสองมีความห่างค่อนข้างมาก สองกับสามมีความใกล้เข้ามาหน่อย สามกับสี่ใกล้เข้ามาหน่อย สี่กับห้าก็ยิ่งใกล้เข้าไปอีกนะ ยิ่งเจ็ดกับแปดนี่โอ้โหแทบจะติดชิดกันเลยเห็นไหมพวกนี้ได้จากค่าพลังงานนะที่เขาวัดออกมาจากลำแสงสีต่างๆพวกนี้นะ ซึ่งใช้สมการที่เกี่ยวข้องในการคำนวณนะครับ เป็นสมการของ Max Planck เห็นนะ เออ